สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานสามฮานอยส่วนมากจะไปตัวรองหมดนะสามฮานอยเมื่อวานต้องขออภัยนะครับ ประเดิมไม่สวยนะครับในเมื่อประเดิมไม่สวยแสดงว่ายังไม่เดินครับ ถ้าจะตามวันนี้ตามเบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยพิเศษออก ห้าห้าแปดแปดหนึ่ง ครับ ห้าห้าแปดแปดหนึ่ง วันนี้เด่นสุดสำหรับฮานอยพิเศษชอบเจ็ดครับ เด่นสุดเจ็ดรองแปดครับ ชอบเจ็ดเล่นเจ็ดชอบแปดเล่นแปดนะครับ ส่วนตัวอยากให้มาทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ โอ้โห แต่ร้อนจริงๆครับ ตอนนี้ยังไม่ทันโมงยังไม่ทันสองโมงร้อนร้อนมาก เจาะครับผม สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับ สี่แปดสี่เก้าแปดเก้าครับ มัดแปดเข้าไปครับผม ท่านใดชอบเล่นสามตัวนะครับ เอาแปดไปมัดครับ แล้วถ้าอยากแตกตรงๆก็เล่นสามประตูหกประตูสามกลับหกกลับไปนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ